ว่ายังไงคะชาวเมืองทั้งหลาย ฉันคือนายแม่สตีฟสุวิศักดิ์ผู้เดินค่ะอภิมหึมามหาเศรษฐี และคนนี้เขาชื่อว่าชายนะ เขาเป็นเพื่อนสนิทของฉันเองนะเห็นไหมล่ะความสวยของเราน่ะสูสีขนาดไหนสูสีนะ แต่ว่าฉันน่ะนำหน้าชายอยู่นิดนึงนะใช่ไม่ใช่ ใช่แล้วค่ะนายแม่ค่ะเธอน่ะสวยที่สุดในเมืองนี้แล้วนะคะ <laughs> วันนี้ฉันมาอยู่กับชายอะเพราะว่าฉันน่ามาแอบนินทาลับหลังอุ๊ยไม่ใช่ ฉันน่ะมีเรื่องหัวใจมาปรึกษาเขานะต้องทำหน้าเขินทำหน้าเขินก่อนทำหน้าหัวเราะไปก่อนก็ได้ เนี่ยชายฉันน่ะนะแอบชอบผู้ชายอยู่คนนึงนะไม่ใช่ชายชายงงไปหมดแล้วกูยังงงเองเลยแต่แหละอุ๊ยเธอแอบชอบใครหรอนายแม่แหมก็ริกกี้นะสิจะทำยังไงให้ฉันได้ใกล้ชิดกับริกกี้เขาดีละชาย อุ๊ยนายแม่เธอก็ต้องไปทำงานใกล้ๆเขาสิเธอถึงจะได้อยู่ใกล้เขา แต่ฉันไม่อยากทำงานเลยอะงานหนักฉันก็ไม่เอางานเบาฉันก็ไม่สู้เพราะฉันมันเกิดมาบนกองเงินกองทองฉันเหนื่อยนะคะเธอ แหมแต่ถ้าอย่างนั้นเธอก็จะไม่ได้ใกล้ชิดเขาเลยนะ ดูก่อนก็ได้ว่าเขาเอาฉันทำงานอะไรเดี๋ยวฉันลองแอบไปดูเขาก่อนนะชายไว้ฉันมาจะมาใหม่นะบ๊ายบายบ๊ายบายนายแม่ นี่ทุกคนที่เล่นเกมรู้จักไหมคะว่าริกกี้น่ะเป็นใครรู้จักก็อย่ามาจีบนะเพราะฉันน่ะแอบชอบริกกี้อยู่เนี่ยริกกี้เขาอยู่ที่เนี่ยนะคะไหนแอบดูซิแอบส่องตรงประตูก่อนเขาอยู่หรือเปล่าอุ้ยเขาอยู่ข้างในด้วยนะ อุ้ยแต่แล้วเข้าไปหาดีกว่า ริกกี้ฉันมาหาเธอแล้วว้ายเขินจังเลยเขิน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 ต้องวิ่งมาหลบข้างหลังนี่ก่อน
อ้าวนายแม่สวัสดีครับวันนี้นายแม่มาทำอะไรครับจะให้ผมซ่อมอะไรให้หรือเปล่า
อุ้ยไม่มีอะไรหรอกฉันก็แค่อยากมาหาเธออยู่ใกล้ชิดเธอนะ
เอออกครับครับครับผม
ทำยังไงฉันถึงจะได้อยู่กับเธอตลอดไปหรอริกกี้
ในใจผมก็ไม่ได้อยากอยู่กับนายแม่เท่าไหร่นะ
โอ้เปล่าเขาไม่มีอะไรเขาไม่มีอะไรเธอพูดอะไรของเธอเนี่ย
เอาเป็นว่านายแม่มาทำงานกับผมไหมครับ
ทำงานอะไรเหรอ
ผมเป็นวิศวกรนะครับ
วิศวกรเหรอแล้วมันยากหรือเปล่าล่ะ
ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับนายแม่อยากลองดูไหมล่ะ
โอ้ยเดี๋ยวงั้นแป๊บนึงนะฉันคุยกับคนดูก่อนคนดูคะริกกี้เขาให้ฉันไปเป็นวิศวกรนะคะฉันจะไปเป็นดีไหมน่ะงั้นเอาเป็นว่าวันนี้ฉันจะมาสอนทุกคนเปลี่ยนอาชีพวิศวกรกันละกันนะคะ โอเคริกกี้ฉันตัดสินใจได้แล้วฉันจะเปลี่ยนอาชีพวิศวกรเอง
นายแม่คุณมีความสนใจด้านวิศวกรรมนั่นเหรอเนี่ยเยี่ยมยอดไปเลยนะฮะ คนทั่วไปเนี่ยอาจจะคิดว่ากลไกเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้บ้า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 แต่มันก็คืออย่างนี้มันก็คืออย่างนั้นนะพระเจ้าพระเจ้าพระเจ้า
วันริกกี้เธอพูดอะไรเนี่ยฉันไม่รู้เรื่องเลย
เดี๋ยวดูถ้ามีคุณสมบัติเพียงพอที่นายแม่จะเป็นได้หรือเปล่านี่คือเครื่อง generator สร้างพลังงานนะครับต้นแบบของผมเองน่ะ แต่อย่าสนใจที่มาแล้วนะครับตรงนี้มันยังไม่สมบูรณ์ 100% นะครับตรงนี้มันขาดอันนี้นู่นนี่นั่นอยู่นะครับต้องการอย่างนั้น นี้นะครับใดๆก็ยังติดงานยังไม่ได้ไปช่วยเลยเอาแบบนี้ไหมลองไปที่ซันนี่ทาวน์แล้วคุยกับลุงสตีฟดูนะครับบางทีลุงสตีฟอาจจะช่วยอะไรได้อุ้ยนานจังกดข้ามไปเลย
กดข้ามเลยนะคะต่อให้ฉันอยากจะอยู่กับริกกี้นานแค่ไหนแต่ฉันก็เหนื่อยค่ะเดี๋ยวฉันไปหาลุงสตีฟก่อนนะริกกี้
โอเคครับกลับมาแล้วนะครับนายแม่
ลุงสตีฟค่ะหนูมาหาแล้วค่ะลุงสตีฟลุงนอนหรือยังเนี่ย 5:30ยังไม่น่านอนรถไฟก็เสียอยู่แต่ลุงมันมองอุ้ยใครมาเตะฉันเนี่ยบ้าไปแล้วเหรอ ลุงสตีฟค่ะหนูมาแล้วค่ะลุงสตีฟอุตตายและตัวอะไรเต็มสถานีรถไฟไปหมดเลยเนี่ยเฮ้ยทั้งปลาฉลามทั้งปีศาจทั้งหมาจิ้งจอกอุ้ยฉันกลัวฉันแอบมาหลบหลังลุงสตีฟก่อนลุงค่ะหนูแอบคุยตรงนี้ก่อนดีกว่า หนูมาทำ quest นะคะลุง ไหนคะลุงทำอะไรพังคะให้หนูหาอะไรหาแร่ซิลิคอน1ชิ้นจากแหล่งแร่ซิลิคอนแร่ทองแดง1จากแร่แหล่งทองแดงและแร่ตะกั่ว3สายไฟ3ลวดทองแดง3เยอะจังเลยอะลุง เช็คใหม่ก่อนนะ อ่ะแร่ซิลิคอน1นะขอจดแป๊บหนึ่งลวดทองแดง3อ่ะโอเคไหนดูซิเรามีของครบหรือเปล่าฉันนะเพิ่งขายของในตัวไปเยอะอยู่เหมือนกันนะลวดทองแดงมี10โอเคสายไฟมี10 2อย่างนี้นะคะสามารถหาได้ที่ถังขยะทั่วเมืองเลยนะคะต่อไปเป็นแร่ตะกั่ว3เอ้ยแร่ตะกั่ว3อ่ะแร่ตะกั่วมี7โอเคผ่านแร่ซิลิคอน1แร่ทองแดง1โอเคซิลิคอนมี10ต่อไปทองแดง แร่ทองแดงฉันไม่มีหรอฉันไม่มีแร่ทองแดงหรอฉันก็ต้องไปหานะสิเนี่ย เฮ้ยเสียเวลาจริงๆเลยแต่ก็ดีคลิปนี้มันจะได้นานๆนานๆก็ดูไปกับฉันหน่อยนะคะอย่าเพิ่งทิ้งที่ฉันไปไหนนะคะแร่ทองแดง1ชิ้น ที่นี่เหรอซุ้มประตูหินไปเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะพอมาถึงดิฉันต้องใส่ชุดให้เป็นชุดในการเก็บเกี่ยวสิ่งของก่อนนะคะมันจะได้เพิ่มโอกาสในการเก็บเกี่ยวของให้มากมายนะคะคุณผู้ชมมากมายเลยค่ะถ้าไม่ใส่มันก็จะได้นิดเดียวฉันไม่เอาหรอกนะของเยอะจังเลยเดี๋ยวต้องไปขายมั้งนะเนี่ยอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้ดูเลย โอเคใส่อาวุธรอไปด้วยนะคะฉันใช้เป็นดาบละกัน รู้สึกว่าหลังจากปรับใหม่อ่ะเขาจะปรับให้แบบว่าต้องเสีย SP ในการเก็บของนะเช่นอันนี้เห็นปะเสียไหมทำไมฉันไม่เสียอ๋อนี่ไงเสียอุ้ยเสียทีละ10เลยนะคะ ฉันไม่สนใจหรอกแร่ทองแดงฉันใช้แค่1นี่ฉันเก็บเลย ได้แล้วโอเคกลับเลยค่ะรวดเร็วฉับไวขับถ่ายเป็นก้อนไหมคะ ลุงสตีฟขาของมาให้แล้วค่ะเร็วทันใจลุงไหมคะ
ขอบคุณมากเลยนะนายแม่นายแม่นี่เก่งจริงๆเลยนะเนี่ยเดี๋ยวลุงฝากอันนี้ไปให้ริกกี้หน่อยนะโอเคไหม
ลุงอย่าคุยยาวค่ะหนูจะไปหาแฟนในอนาคตของหนู เออไปหาลิกกี้ดีกว่าลิกกี้ค่ะฉันมาเลยค่ะทีนี้แหละลิกกี้ก็ต้องตกเป็นอุ้ยจะผิดทางผิดทางลิกกี้ก็ต้องตกเป็นของฉันแต่เพียงผู้เดียวนะเนี่ย อุ้ยติดอะไรเยอะแยะไปหมด ลิกกี้ฉันเอาของมาให้แล้วนี่รับของไปเลยนะเนี่ยเอารับไปเลยอุ้ยบ้าส่งของแค่เนี้ยต้องแอบมาแตะอังจับมือฉันด้วยเหรอเนี่ยทำไมเธอน่ะเป็นผู้ชายไวไฟขนาดนี้ล่ะ อุ้ยขอบคุณนะเดี๋ยวฉันต้องไปหาอีนางเชอร์เบตก่อนนะว้าไปเลยค่ะด้วยความร่ำรวยในเงินทอง ที่ฉันเพิ่งมาเปลี่ยนอาชีพเอาป่านนี้นะคะเพราะว่าก็อย่างที่บอกค่ะแบบไม่ค่อยได้เข้าเล่นประมาณนี้นะคะเพราะมันนั่นแหละมันยังดูไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ เฮ้เชอร์เบตฉันมาเป็นวิศวกรน่ะฉันจะได้อยู่กับริกกี้ตลอดไปอ้าวได้แม่ได้แม่มาเปลี่ยนอาชีพแล้วเหรอได้ได้ได้วิศวกรเรียบร้อยแล้วค่ะเย้เย้ เทคนิคนึงนะคะโอ้โอ้โอ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีก็ก่อน สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ เทคนิคหนึ่งสำหรับตอนเปลี่ยนอาชีพนะคะให้ทุกคนแบบใส่สมมติเลเวลเก็บทุกอาชีพให้เลเวล40ก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนอาชีพจะเป็นอะไรที่ดีมากเพราะว่าของที่ทุกคนสวมใส่อ่ะมันจะยังคงอยู่เห็นปะเนี่ย40 40 40ในขณะที่ดิฉันเลเวลแค่10เท่านั้นแต่ถ้าทุกคนไปกดถอดออกปุ๊บทุกคนจะใส่ไม่ได้แล้วนะคราวนี้ มันจะทำให้แบบว่า เก็บเลเวลช้าลงอ่ะตี monster ก็เบาลงเก็บของก็ได้น้อยลงอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นใส่ของค้างไว้แล้วกดเปลี่ยนอาชีพเลยกลับไปหาลิกกี้ก่อนค่ะ ลิกกี้ฉันกลับมาแล้วทีเนี้ยฉันกับเธอก็จะอยู่ด้วยกันตลอดไปเห็นไหมล่ะเนี่ยฉันเอามีดขู่เลยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนอุ้ยตายแล้วนี่ใครมาแต่งตัวเหมือนฉันหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่ใช่ไหมตกใจเลยมองกระโปรงข้างหลังเห็นสีฟ้าๆเหมือนกันทรงผมคล้ายๆกันแต่ไม่ใช่หรอกของเขาได้เป็นทรงผมสุ่มมามันแพงกว่าดิฉันกล้าดียังไงมาใส่ของแพงกว่าดิฉันเอ้ยฉันยอมไม่ได้ต้องรีบจบคลิปก่อนแล้วบ๊ายบายนะคะคุณพวกเธอ